เนอะ อสมณเพศหรือฆราวาสเป็นสมมุติ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะท่านอย่าหลงประเด็น ชีวิตท่านท่านจะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองและเข้าใจนี่พูดถึงทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
บางครั้งการถอยเพื่อไปข้างหน้า
ค่ะ
ก็ยังดีกว่ายืนอยู่เฉยๆโดยไม่รู้ว่าจะไปไหนเลย
อืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญ จงกล้าหาญเผชิญความจริงดีกว่าอยู่อย่างหลบเลี่ยงความลังเลไม่เคยก่อให้เกิดความสำเร็จในชีวิตมีแต่จะสร้างความล้มเหลวในเบื้องปลาย
อืม ค่ะ
นี่คือข้อเท็จจริง ให้ท่านเผชิญความจริงของชีวิต
ค่ะ
จัดสรรวางชีวิตให้เหมาะสม นะอย่างนี้อาจารย์กล้าพูดเพราะอาจารย์เป็นรุ่นพี่ท่าน
ค่ะ
นะทุกคนมีบททดสอบชีวิตของตัวเองจะเลือกอะไรในชีวิตเนี่ยขอให้มองเป้าหมายให้ชัดเลือกให้ชัดเจน เลือกไปเถอะ
ค่ะ
ชีวิตเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกหรอกมันเป็นสมมุติ
อืม
ที่แท้จริงนะ
ค่ะ
มันมีแต่ได้การได้เรียนรู้
ค่ะ
เรียนรู้ยิ่งผิดมากก็ยิ่งเรียนรู้บางทีนะ เข้าใจอย่างนี้
ค่ะ
อ่ะเวลาจะหมดแล้ว
ก็เท่ากับว่าถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าความสุขที่สงบเนี่ยเป็นยังไงเราก็ต้องมา ร่วมกันปฏิบัติธรรมนะคะอาจารย์
ใช่
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้สนทนาธรรมกันในวันนี้นะคะค่ะสำหรับในเบรกนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในเบรกที่3ค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
ขอเชิญร่วมบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันที่ 14 ตุลาคม ถึง 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 เริ่มเวลา 19 นาฬิกาทุกวัน ตลอด1 เดือน ณ วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร
ความอดทนเนี่ยมีอยู่กันได้ทุกคนใช่ไหมคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าทุกคนพยายามหรือไม่ ถ้าทุกคนพยายามประสบความสำเร็จได้ แล้วมันจะเกิดความอดทนแก่ตัวเราด้วย เดี๋ยวนี้เนี่ย การเรียนการสอนนี่สูงขึ้นมากเลย ถ้ามีความสุขต่อการเรียน ถ้ามีความสุขต่อการที่จะทำจริงๆเนี่ยก็คงไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ตั้งใจเรียนส่งการบ้านให้คุณครูได้ ทำรายงานส่งคุณครูได้ทันเวลา ก็นั่นแหละค่ะ คือความอดทน เห็นท่านเนี่ยมีความพยายามความอดทนให้กับเราขนาดนี้ รักพวกเรา รักประเทศไทยด้วย รักคนไทย เราก็ควรเดินตามท่านไปเรื่อยๆ เพราะว่าท่านคือแบบอย่างของเรา หนูมีความตั้งใจในการทำมันก็ทำได้แน่นอนค่ะ ความอดทนนั้น มันไม่ยากค่ะ ถ้าคิดว่าจะพยายามจริงค่ะ
รบได้เหมือนทหาร จับกุมได้เหมือนตำรวจ และพัฒนาได้อย่างข้าราชการพลเรือนครับ ทุกอย่างฝึกเราให้เราเป็นคน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา และสุดท้ายคือรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตครับ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาครับ ถ้าเขาผิดจริงก็คือว่าตามผิด ไม่ใช่ว่าเลือกพวกมากรักไปครับเคารพหน้าที่เรา ก็ต้องยึดตามหลักอุดมคติตำรวจนะครับ เรา คนไทยทุกคนครับ จะต้องมีพ่อสองคนครับ คือพ่อหลวงและพ่อบังเกิดเกล้า ดังนั้นในฐานะลูกเราก็ต้องทำตามแบบอย่างของพ่อเรา สำหรับผมที่จะเป็นตำรวจตระเวนชายแดน จะยึดหลักทศพิธราชธรรมเรื่องความเที่ยงธรรม และจะดำรงตนให้อยู่ในความยุติธรรม
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
ในช่วงของที่3นะคะก็อยากให้อาจารย์ได้สรุปประเด็นพระสูตรในวันนี้ค่ะ
ก็เรื่องราวของท่านนะ
ค่ะสกุรุทายิ
สกุรุทายิเนาะ
ปริพาชกนะคะอาจารย์
ใช่ว่า ท่านเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้อุปสมบท ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
อืม
อืมค่ะ
ค่ะทั้งๆที่ท่านก็
ในชาตินั้น
อาจารย์
อยากจะบวชนะคะมีศรัทธา
แต่ว่า
ค่ะ
บุญของท่านยังมี
ค่ะ
อืม
ท่านว่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้มาพบกับท่าน
อืม
ค่ะ
แล้วได้แสดงธรรม
ค่ะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยถ้าไม่เห็นประโยชน์จากสิ่งที่ทำ
อืมค่ะ
พระองค์ไม่ทำ
เหมือนเห็นเหตุในอนาคตอย่างนี้ใช่ไหมคะว่า
อืมค่ะ
ใช่ใช่
ท่านจะเข้าใจ
ใช่บางครั้งเนี่ย
ค่ะสั่งสม
บางครั้งท่านหวังเหตุในปัจจุบันบางอย่างเนี่ยหวังเหตุในอนาคต
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสกุรุทายิเนี่ยจะต้องไปปรากฏในข่ายคือพยานแล้ว
อืมค่ะถึงมา
อืมค่ะ
เป็นเป้าหมายถึงมาโปรดว่า
โปรด ค่ะ
ไม่ได้โปรดให้เข้าใจธรรมในชาตินี้
ค่ะ
แต่อุปนิสัยจะตามมาในชาติต่อมา
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
เพราะว่าท่านชาตินี้กรรมมาขวางทางไว้ก่อนใช่ไหมคะ
นะ
มีมารผจญ <chuckles>
อาจารย์ใช่
ใช่แล้วก็ เป็นอะไรที่ทรงมีพระเมตตามาก
ค่ะ
เนาะ ว่า
อืม
ไม่ได้กลับมาอย่างธรรมดาในชาติต่อมา
ค่ะ
อืมเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็ เป็นพระภิกษุที่ได้ เป็นเอตทัคคะ
อืม ค่ะมีเป็นผู้มีความเลิศ
อืมค่ะ
เป็นเลิศ
ค่ะ
นะ อรรถกถาได้บอกว่า พระองค์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งตำแหน่งเอตทัคคะในด้านผู้ทรงมีเมตตา
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เพราะ เป็นตำแหน่งของท่านสกุรุทายิ
อืม
ในอนาคตอย่างนี้นะคะอาจารย์
ใช่
อืมค่ะ
อื มค่ะ
เป็นตำแหน่งในอนาคต
อย่างนี้ด้วย ค่ะ
ว่าจะกลับมาเกิดแล้วได้ อรรถกถาบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ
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 ความสิ่งที่สำคัญคือเราก็รู้สึกว่า โอ้ มันเป็นเรื่องที่ได้ยินแล้วก็
อืม
ปลาบปลื้ม
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ถึงจะช้าแต่ก็
ชัวร์ <chuckles>
บรรลุธรรมนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่เหมือนลูกที่ตามพ่อ
อืมค่ะ
ไม่ทัน
อืม
ค่ะ
นะแต่ก็ยังตาม
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะไม่ทันทันทีนะแต่ก็ยังถึงที่หมายเช่นเดียวกัน
อืมค่ะ ค่ะ
นะว่าไม่ได้มีโอกาสได้อุปสมบท ในช่วงที่พระผู้เป็นเจ้ายังทรงพระชนม์
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังกลับมาเกิดอีกชาติหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้อุปสมบทแล้วก็เป็นพระภิกษุที่มีเมตตามาก
อืมเป็นผู้ที่มีความเลิศในเรื่องของความเมตตา
ค่ะ
ใช่เห็นอะไรไหมตรงนี้ว่า
ค่ะ
ที่ท่านไม่ได้บวช
ค่ะ
ก็เพราะเมตตา
ยังไงคะอาจารย์
บริวารท่านรักน่ะ
ค่ะ
คำพูดเนี่ยมันอาจจะ
อ๋อค่ะอาจารย์
อืม
ไม่ นะ
อ๋อไม่ได้ขยายในพระ
อาจจะไม่ครบถ้วน
ไม่ขยายความ
สูตรอ๋อค่ะ
นะคำพูด
เท่าไรค่ะ
อาจารย์รู้สึกอย่างนั้น
อยู่ช่วยบริวารก่อนอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
อืมค่ะ
ใช่ ก็บริวารยังไม่ศรัทธา ท่านน่ะศรัทธาละแต่
อืมค่ะ
ค่ะ
บริวารยังไม่มา คำพูดที่เราเห็นในพระสูตรเนี่ยค่อนข้างจะห้วน
อืม ว่าบริวารบอกว่า
ค่ะ
ๆท่านเป็นหัวหน้าแล้ว
อาจารย์ค่ะ
อืมค่ะ
อาจารย์นะ
ท่านอย่าเพิ่ง
อย่าไปเป็นลูกน้องเขาเลย
อาค่ะ
เหมือนกับให้เขาพูดเหมือน
ก็รักลูกน้อง
ใช่ เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นแต่สำหรับอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นว่าท่านอาจารย์
อืมค่ะ
อย่าทิ้งพวกผมไปเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราอยู่กันกับของเราเถอะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะ โอ้
ท่านก็อยู่แบบ
ทำไมอาจารย์ถึงคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ก็ฐานหัวใจของท่านน่ะเป็นผู้ที่มีเมตตาน่ะ
ค่ะอืมค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
ขี้สงสารน่ะ
ค่ะ
อือฮึ
นะ ก็เป็นห่วงยังห่วงบริวาร
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชาติสุดท้ายของท่านมันไม่ได้ทันพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ท่านก็ยังเป็นภิกษุที่คอยบอกกรรมฐานให้กับผู้คน
อืมค่ะ
ได้รับการยกย่องว่ามีเมตตาเป็นพระอาจารย์ที่มีเมตตามาก
อืมค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
และถามว่าใครมาเรียนกรรมฐาน ก็พวกนั้นนั่นแหละ
ก็คงใช่ก็มีบุญมีกรรมร่วมกันมาก็คงจะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์
ใช
ได้มาเจอกันใน่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะ กฎแห่งกรรมเนี่ยคือกฎของการกระทำ
ค่ะ ค่ะ
ว่าบุคคลทำสิ่งใด
ค่ะ
บุคคลก็จะต้องได้รับผลในสิ่งนั้น
อืมค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
สร้างเหตุไว้อย่างไร ผลก็ย่อมต้องปรากฏสอดคล้องกับเหตุนั้น
ค่ะ
อืม
นะ แล้วประเด็นที่อาจารย์จะได้พูดถึงเกี่ยวกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
รัชกาลที่ 9 ของเราในวันนี้
ค่ะที่เกี่ยวโยงกับประเด็นพระสูตร
ค่ะ
ใช
ในวันนี้นะคะ
่เรื่องในพระสูตรที่อาจารย์พอเห็นและนึกถึงในหลวงเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องแรก เรื่องของการไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ
อืมค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
เนาะ ว่า เรามีประเด็นเรื่องของการแบ่งชนชั้นวรรณะเนี่ยในประเด็นแรก
อืม
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
และเราก็เห็นว่าในหลวงของเราเนี่ย ทรงไม่ ยึดมั่นถือมั่นไม่ถือตัว
อืมค่ะ
ค่ะ
เนาะอาจารย์เคยใช้วิทยุสมัครเล่น
ค่ะ
พวก VR
อืม
ในหลวงนี่เป็นต้นฉบับเลย
ค่ะ
นะเป็นผู้ที่มีความนะไฮเทคโนโลยี
ค่ะ
ค่ะ
ในหลวงนี่ใช้วิทยุ
ก็จะเป็นคน ค่ะ
ใช่บรรดาพวก VR ทั้งหลายนี่จะรู้เลย ว่า call sign นี้นะนามนี้มาเนี่ยเวลาไปที่ไหนเนี่ยชอบวิทยุถาม
อืมค่ะ
พวกบรรดาที่เล่นวิทยุสมัครเล่นในพื้นที่
ค่ะ
นี่มันยุคก่อนโลกดิจิตอล
อืม
ค่ะ
นะทุกคนจะรู้ว่า
ค่ะ
call sign นี้คือ ใคร
ค่ะ
คือคิงมา
ค่ะ
ในหลวงมาเขาจะตื่นเต้นกันมาก นะเข้าถึงพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ยังเห็นภาพที่พระองค์นี่ไปอยู่กับ ชาวเขา
ค่ะชาวบ้านนะคะทุรกันดารแค่ไหนก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินไป
ค่ะอาจารย์ อืมคือไม่ถือตัว
ค่ะไปแก้ไขปัญหาให้ถึงพื้นที่ไปฝังตัวอยู่ในพื้นที่จริงๆค่ะอาจารย์
แล้วก็สนิทสนม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
นะพระองค์ไม่ทรงถือตัว
ใช่ค่ะ
เรื่องราวของพระองค์ภาพลักษณ์ในด้านนี้เนี่ยที่พระองค์ไม่ทรงถือตัว
อืมค่ะ
ไม่ได้อยู่อย่างกษัตริย์ที่เป็นเหมือนกับสมมุติเทพ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
นะ
อาจารย์
เหมือนสมัยนะเรานึกถึงฮ่องเต้เนาะ
ค่ะ
หรือนึกถึงกษัตริย์ในคือ
ค่ะ
สมบูรณาญาสิทธิราชระบบนี้ที่เราได้รับอิทธิพลมาจากจารีตของพราหมณ์จารีตของขอม
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราจะเข้าไม่ถึง
ที่ ใช่กษัตริย์ที่เป็นอะไรที่สูงสุดมาก
ค่ะ
อืม
นะมองแน่เงยไม่ได้นะสมัยก่อนเห็นไหม
เราต้องก้มหน้านะคะ
มองพักไม่ได้นะแสดงไม่
ค่ะ
ประหารชีวิต
เคารพ ใช่พระองค์อยู่อย่างกษัตริย์ผู้ทรงธรรมกษัตริย์ผู้ที่มีหัวใจแห่งพระโพธิสัตว์
อืมค่ะ
นะ
อืม
โอ้หลายๆครั้งยังจำภาพที่ทุกคนจำได้ทั้งประเทศนะ ที่มีคุณยายยกมือไหว้ใช่ไหมและ
ค่ะ
ค่ะ
พระองค์ก็ก้มลงไป นะจับมือ
รับว่าจับมือรับ
ค่ะ
รับไหว้รับของใช่ไหม
ไหว้ ค่ะ
พระมหากษัตริย์เนี่ยโดยหลักแล้วไม่ก้มให้ใคร
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ก้มศีรษะให้ใคร พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยถ้าเสด็จเข้าบ้านไหน
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็จะไม่ก้ม ประตูเขาเตี้ยนะจะมีเรื่องในธรรมบทประตูเตี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพระองค์มีพระวรกายที่สูง
ค่ะ
เมื่อพระองค์เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นเนี่ยนะประตูจะต้องยืดขึ้น
อืม
อืมเป็นบุญ
ถ้าประตูไม่ยืดขึ้นพื้นก็ต้องต่ำลง
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
จะไม่ก้ม นะจะมีเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
นะท่านที่มีความสูงส่งเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะ แต่ในหลวงนี่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
นะแล้วก็มีหัวใจที่เมตตา
อืม
ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ
ค่ะทรงเป็นแบบอย่างค่ะ
เป็นแบบอย่างอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ที่ได้จากพระสูตรในวันนี้คือ คนที่ทำกรรมกับในหลวง
อืมค่ะ
จะต้องได้รับผลกรรม
ยังไงคะอาจารย์
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้อาจารย์เคยเชื่อว่าบนผืนแผ่นดินนี้ไม่มีหรอกใครที่จะไม่รักในหลวง
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
มันเป็นไปไม่ได้มันหาเหตุผลไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะ แต่พอ ผ่านเวลามาช่วงระยะหนึ่งในช่วงระยะหลังเนี่ย เรามองเห็นจริงว่ามีคนไม่รักพระองค์
ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วคนที่ไม่รักพระองค์ย่อมได้รับข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนจากความจริง
อืม
ค่ะ
คนที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนกับความจริงย่อมได้สร้างกรรมอันยิ่งใหญ่
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ชีวิตพวกเขาจะน่าสงสารมาก
ยังไงคะอาจารย์
เขาพรากความรักไปจากหัวใจของผู้คน
อืมค่ะ
คนที่ใครหลายคนควรรัก
ค่ะ
เช่นในหลวง
ค่ะ
ความรักที่มีให้พระองค์ท่านไม่ใช่เพียงแค่ความรักที่มีให้กับพระมหากษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ความรักที่มีให้กับรัชกาลที่9คือความรักให้กับความดีของพระองค์
ค่ะ
มันคือความรักในสิ่งที่ดี
ค่ะ
คนที่รักพระองค์ย่อมมีจิตวิญญาณที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
สมดังเจตนาของพระองค์ที่ครองราชย์ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม
อืมค่ะ
ค่ะ
คนที่รักของพระองค์ย่อมทราบถึงทุกๆโครงการในพระราชดำริ
ค่ะ
อืม
ย่อมรู้ว่าชีวิตจะต้องมีคุณค่าได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
เมื่อใครบางคนพรากความรักไปจากคนคนนี้ ชาติต่อไปที่เขาเกิดไม่ต้องถึงชาติต่อไปชาตินี้จะเริ่มรับผลกรรม
อืม
เขาจะไม่ได้รับความรักจากผู้คน
อืม
อืมค่ะอาจารย์
เขาจะมีชีวิตอยู่โดดเดี่ยว
ค่ะ
เขาจะมองไม่เห็นความเข้าใจจากคนรอบข้าง
ค่ะ
จะติดต่ออย่างนี้ไปอีกหลายชาติจากเหตุที่เขาทำ
อืม
อืมค่ะ
เขาสร้างเหตุเพราะฉะนั้น
เขาต้องได้รับ
เขาก็
นี่คือ
ผล
อืมค่ะ
ผล เขาพรากความรักไปจากผู้คน
อืมค่ะ
ค่ะ
เขาจะสูญเสียความรัก ต่อให้มีคนหยิบยื่นให้ก็ไม่รู้สึก
อืมจริงๆแล้วเขาน่าสงสารนะคะ
อืมค่ะ
จะต้องมีชีวิตเกิดมาอย่างด้วยความรู้สึกว่าใครๆก็ไม่รัก
อาจารย์ ค่ะ อืม
อืมค่ะ
เนาะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเราก็ จะกราบนิมนต์น้องสามเณรนะคะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะว่าได้อะไรจากพระสูตรนี้ค่ะ
ค่ะขอเชิญน้องสามเณรค่ะ
ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกท่าน น้อมเสด็จสู่สวรรคาลัย กับผมสามเณรพิชัยกุดตุ้ม ตั้งแต่เด็กก่อนที่ผมจะมาบวช ผมเห็นนายหลวงพระองค์ทรงงานหนักไม่เคยหยุดพัก ต่อประสบนิกรชาวไทย กับผมได้มีโอกาสร่วมงานทำความดีถวายในหลวงครับ
สา
สา
ธุ
ธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
รูปต่อไป
ขอโอกาสพระเถรานุเถระ กับผมสามเณรบุญวัฒน์ผลจันทร์ ความรู้สึกเกี่ยวกับในหลวง พระองค์ทรงแสดงความกตัญญู ต่อพระผู้มีพระคุณ อย่างเช่น พระองค์ทรงแสดงออกต่อสมเด็จย่า พระองค์เป็นแบบอย่างในหลาย ๆ เรื่อง แต่วันนี้อาตมาขอยก เฉพาะในเรื่องความกตัญญู พระองค์ จึงเป็นแบบอย่างให้สามเณร ทำความดีถวายพระองค์ครับ
สา
สา
ธุ
ธุค่ะ
นะ นั่นก็เป็นน้องๆสามเณรในโครงการธรรมเพรี
ค่ะ
ค่ะ
นะของวัดยานนาวานะซึ่งได้มีโอกาสได้มาฝึกฝน
อาจารย์
ค่ะมาให้
นะ อนาคตได้เป็นนักเทศน์กันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะคือเริ่มต้น
ค่ะ
มาให้ธรรมทานร่วมกัน
จากจุดอย่างนี้ เราก็ถือว่าท่านได้มีโอกาสได้มาสร้างความดีร่วมกัน เนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีกิจกรรมบุญอีกนะคะแล้ว
<coughs>
เดี๋ยว ยุกับพี่เจนนะคะก็เดี๋ยวจะไปเป็นตัวแทนถวายในวันนี้นะคะอาจารย์
นะ
ค่ะ
เราก็จะได้ถวายผ้าบังสุกุลผ้าป่า
ค่ะ
ถวายเป็นพระราชกุศล ในชีวิตของพวกเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีให้กับพวกเรามาทั้งชีวิต เราก็ทำได้แต่บุญและความดีที่เราคิดว่าจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด เนาะ ก็เดี๋ยวขอให้ทุกๆท่าน
ค่ะ
ได้ตั้งใจ ระลึกถึงพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ที่พวกเราเคารพรักยิ่งสุดหัวใจ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านจะได้มาร่วมกัน สร้างกุศล ถวายผ้าป่าในรายการพุทธปทีป เป็นพระราชกุศลด้วยกัน ขอให้ทุกท่านมีหัวใจที่สะอาดสว่างสงบ แล้วก็พนมมือขึ้น มีหัวใจที่นอบน้อม ได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้ทุกๆท่านได้กล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยัง ภันเต
ปังสุกูรจีวรานิ
ปังสุกูรจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูรจีวรานิ
ปังสุกูรจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าป่า
ซึ่งผ้าป่า
ปังสกุลและจีวร
บังสุกุลและจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งผ้าป่า
ซึ่งผ้าป่า
บังสกุลและจีวร
บังสุกุลและจีวร
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านได้น้อมใจเนาะ ส่งหัวใจมาประเคนร่วมกัน อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ได้พิจารณาผ้ามหาบังสกุล แล้วก็ได้ให้พรเป็นภาษาบาลี โดยลำดับสืบต่อไปด้วยนะครับ รายการพุทธปทีปเนี่ย โดยทีมงานพุทธปทีปจากมูลนิธิโพธิวนาส่วนหนึ่ง ได้มีการถวายจตุปัจจัยแก่น้องสามเณรเพื่อเป็นทุนการศึกษา นะในกองผ้าป่านี้ส่วนหนึ่งก็ให้ทุกท่านได้โมทนาร่วมกันด้วย นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
ขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังโวปะสโมสุโข
สาธุ
ต่อไปขอทุกท่านได้ ร่วมกัน รับพรจากทาง รายการในนามของคณะสงฆ์ ฝ่ายเผยแผ่และก็คณะสามเณรจากโรงเรียนพระปริยัติธรรม พรหมวชิรญาณและก็สำนักเรียนวัดยานนาวา จะได้อนุโมทนา ในกุศลเจตนาทุกๆท่านเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาม จันโทปนรโสยะถามมณิโชติระโส ยะถาม วิวัญชันตุสัพ วินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีติคายุโกภวะอภิวันทนาสิลิน วุฒามปจายโนจันตารโธรรมาวันทันติอายุ โนสุขัง ภะลัง
สาธุ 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 ก็ขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับ รายการพุทธปทีปเราในทุกๆวันอาทิตย์เนี่ย เราจะมีการบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล ในทุกๆอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าสามารถมาร่วมได้ ก็สามารถที่มาร่วมบำเพ็ญบุญด้วยกันที่วัดยานนาวาก็ได้ หรือที่ที่รับชมอยู่ก็สามารถที่จะร่วมส่งใจมาเป็นบุญร่วมกัน นะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในชีวิตที่เราจะยังมีอยู่เนี่ย เราจะได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สานต่อ รอยเท้าของพ่อ สานต่อความฝันของพ่อ อย่า ให้การจากไปของพระองค์ท่านเป็นการสูญเปล่า พวกเราจะต้องยิ่งรับผิดชอบกัน ช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินนี้ให้ดีที่สุดในฐานะลูกหลานของพระองค์
ค่ะสำหรับรายการพุทธปทีปนะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามรับชมรายการและร่วมกันศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ร่วมกันนะคะแล้วก็จะกลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันณลิชาบุญธรรมพร้อมทีมงานรายการพุทธปทีปก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ